ก็รายงานด้วย
ไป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 
วิ่งขึ้นไปดูอ่ะ
ตีเป็นอย่างมั่วเลย
เอ้าวิ่งไม่ไปวะชนใคร
ฝ่ามือเด้อฝ่ามือ
ขวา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 
ไออัดคลิปไปเนี่ย
อัดไว้อยู่อัดไว้อยู่
ใช่อัดใช่ไหม ไปไหนวะเนี่ย
เอาขึ้นปะเนี่ยต้องขึ้นปะเนี่ย
แล้วเขาไม่เห็นเข้ามาล่ะ
เอ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
คนเลยเขาไปไหนกันหมดแล้ว
เอานอนแล้ว
เขาวิ่งออก
โอ้โหขึ้นมาตายว่ะ
เขาวิ่งหมดแล้วมั้ง
มันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นแคนเด็กแล้วครับ มันไม่มีคนละงั้นขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เยอะอยู่นะข้างบน
เออนั่นก็ที่ต่อแล้วแหละ
เอาเหรอแค่เด็กเหรอ
อ้าวแต่หาโดนแล้ววะเนี่ย
โอ้โห
โดนธนูสอยว่ะ
อืมมันแรงอ่ะ
ธนูยืนยิง
ขึ้นได้ไหมวะ
ตรงบันได
อือหือ
ขึ้นขึ้น
มึงโหดเกิน
ขึ้นได้ก็ขึ้นแล้ว
อืม
โอ้โหขึ้นไปก็ตายเลย
เออ
ธนูแม่งยืนยิงสบายมาก
โห ตายตายละตายละตายละ โหดเกิน
แหมพันล้าน
อือหือ
พลัง
ยืนผิดทาง
วิ่งไปตายอ่ะ
นี่ไงล่ะก็ได้ที่สองเว้ย
อ้อมไปอีกด้านได้ไหมเนี่ย
เออไงก็
กรี๊ด
เอาสนุกไว้
เอาเอา
ตามมาแล้วเว้ยมันตามมาแล้วเว้ย
ไปทางไหนอ่ะอ้อมเหรอ โอ้โหแดงเชียว
เหลือ
อื้อหืออีกทีเดียวตายโอ้ชีวิต
ไม่แรง
โอ้เราไปตีสู้มันแค่ตัวเดียวเองนะ
และ คือ คือ skill เดียวตายเอาจริง
เออ
ชีวิต
อันนี้อันนี้คือแคนเด็กแล้วเนี่ย
เออที่ต้องมันเอาคนเข้ามา
แคนเด็กคือใครเราใช่ไหมแคนเด็ก
โดนผีวิ่งตามมาโอ้
เรา เราอ่ะคือแคนเด็ก โอ้โหมันยิงสองทีเลือดลดพวบพวบพวบโอ้ชีวิต
รวมรวมก่อนได้ปะรวมตรงบันไดได้ปะ
ได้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 
มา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 รวมรวมตรงบันไดเคลียร์เคลียร์ตรงบันไดก่อน
ขึ้นพร้อมกัน โอ้โหดูธนูมันยืนยิงอะมันมาแค่สามตัวเราตายเกลื่อนเลย
รอรอรอมารอรอบันไดหน้าไอ้ขวา
โอ้โหไอเนี่ยไอที่แสงวิบวับไม่ใช่
แหม่ไม่ได้
อื้อหือ หมั่นไส้เพนกวินถือมีดจังเลยเนี่ย
รอรอบันไดขวา
ไอเอ็กไอ
รอ
วี ไม่ใช่เหรอที่เราตีมันเนี่ย
รอรอใช่ไหมอะเอายัง
รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอรอ
ใช่ เอ็ก ไอ วี อีกแคนหนึ่งมันไม่มีคนเข้ามา
เอายังเอายังโอ้โหมันตามมาตีถึงนี่
เขา ทำไมเคลียร์เคลียร์ข้างล่างครับค่อยค่อยขึ้นค่อยขึ้น
มาดิครับ
เอายัง จะขึ้นยัง
โอ้โห วิ่งขึ้นไปหน่อยเดียวก็ตายแล้ว
อืม
ขึ้นยากเลย
ขึ้นไหมครับ
ขึ้นไปนิดเดียวก็ตายเลย
อือหือ
ยังไม่ถึงขึ้นบันไดเลย
อันแน่มันจะมีคะแนนใช่ปะ
อืมมันยิงลงมาเราก็ตาย
และสำคัญ
โอ้โห
โดนอะไรวะ
อือหือ
วิ่งเข้าไปทางขวาบนนะครับ
โดนธนู
แหม
โอ้โห ดูเลือดมันดิ
ไปทำ quest หน่อย
เลือดเราล้านกว่าเลือดมันสามล้านอะ
ไอ้นี่มันโบราณสถาน มาตายเลยอ่ะ
โอ้โหมีชุบว่ะ
โบราณสถานที่สองเลยนะ
ไปให้มันทำ
ชื่อ
ฮัลโหลฮัลโหลมาขึ้นฝั่ง
มีชุบว่ะ
ชุบมาตายใหม่อีกรอบ
โอ้โหพี่ไม่ไหวจริง โคตรโหดอ่ะ
แรงจัด
ดูเลือดมันดิแต่ละตัว ครึ่งครึ่งเราอ่ะ
ใครทาย ใครทายปราสาทนี้มั่งเนี่ย
ฮะ
ที่
ทายทาย
ไอ
เอาตัวสมิวนะทาย
ไอสองแสนน่ะมันได้มันไปอยู่ไหนอะ
โอ้ยเตลิดเอาวิ่งไปไหนกันเนี่ย
มันไม่มา มันไม่มา
ออกมาตายว่ะ
เออแล้วอุตส่าห์ทายไว้ว่ามันจะตายเยอะกว่าเขา
เออ
แต่พี่ทายว่าเราตายเยอะนะ
ใช่พี่ก็ทายว่าเราตายเยอะ
เราวิ่งมาตายอยู่แล้ว
แล้ว เออก็ต้องวิ่งเข้าไปตายดิ
เราวิ่งไปดิเพื่อรางวัลเนี่ยเราวิ่งไปตาย
ไม่แต่ว่าไม่มี
เฮ้ยเหมือนมันมาปิด
มันก็มีอยู่แค่สองแคนเปล่า
มัน มันมาปิดเราแล้วอ่ะ
ยังไงเราก็ต้องตายเยอะที่สุดอยู่แล้ว
มันมาปิดเราแล้วนั้นน่ะ
เพราะอีกแคนหนึ่งมันไม่เข้ามา
ก็แต่เออแพทไทยอีกแคนหนึ่งไว้มันใส่เกียร์
มันมันคนเดียวนี่คือตีเราตายยกตีอะดูดิ
เป็นเหมือนกันเนี่ย
เพราะอีกแคนหนึ่งมันไม่ตีใครเลยล่ะนะไอที่เป็นภาษา
มันมันขึ้นขึ้นด้านซ้ายขึ้นด้านซ้ายขึ้นด้านซ้าย
มันไม่มีคน
วิ่งซ้ายเหรอ
อันเด็กขี้
อ๋อเหรอ
มันเริ่มมาแล้วนะด้านซ้ายอ่ะ
เออขึ้น ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นด้านซ้ายเลย
มันเริ่มมาแล้ว
ไปซ้ายเหรอ
เออเติมเติมบันไดซ้ายครับ
โอ้โอ้โอ้
ลองลองค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นบันไดซ้าย
อยู่ไหนวะ
อืม
แม่งโคตรโหดอ่ะ
มัน
โอ้
เริ่มมาแล้วส่งมาแค่ตีเดียวมันก็สบาย
โอ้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  เออว่ะแม่งโหดว่ะ
แล้วลองไปอีกฝั่งหนึ่งได้ปะ
มีมีคนไหม
อือหือยังไม่ทันโยนอุกใส่มันเลยอ่ะ
มันดักทั้งสองด้าน
ฮะ จากสองด้านใช่ไหม
มันเดินมาตามแพทมาว่ะแต่อีกฝั่งนึงไม่มีคน
ใช่ใช่ วิ่งวิ่งนี่เลยเส้นนั้นอ่ะ ใช่เนี่ยเขาวิ่งกัน
แต่มันตามแพทมา
ด้านด้านซ้ายนี่มันเอาพามาด้วยนะ
ตอนนี้
สรุปเราต้องไปทางไหนเนี่ย
วิ่งมันต้องการขึ้นมาตาย
ปีนภู
เขาดูเล่นด้วยนั่นแหละไม่มีอะไรค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ ดัน
เอาไงเอาซ้ายเอาขวา
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายนะโอเค ไปไปนอน
โอ้โหเชี่ยแรงจัง
เกลียดอ่ะทำไมต้องทำไมต้องเจอแคนมันด้วยวะ
โอ้โหโคตรโหดอ่ะ เออเรานี่ประมูลเจอแต่แบบ
เออทำไมมัน
เด็ดๆทั้งนั้นอะ ดวงดี
มีแต่พัน M up ทั้งนั้นอะพี่เจอแต่ละทีอะ
เออ
เรายืนที่บ้านกันไหม
เออว่ะ
นั่นแหละ
ให้มันมันให้มันมานัวทับเกิดเราอย่างเงี้ยเนาะ
เก็บเก็บเก็บ
พันร้อย หนึ่งตัว
เก็บแรงไว้ตบบีเอ็มเดียวไหม
เออใช่
พี่โหมันสองวันนี้นะ
พี่ยาเต้นแล้วเนี่ยพี่ยาไม่ไปพี่ยาเต้น
เนี่ย
อืม
ใครเต้นใครเต้นอัดคลิปอยู่นะ
เข้าเลยวะ
เอออัดคลิปไว้นะ
มาแล้วมาแล้ว
นกเพนกวินตายพร้อมกันเลยเว้ย
หรือนอนท่าเดียวกันด้วยน่ะ
เออ
เฮ้ยใครนอนกระโปรงเปิดเนี่ย อัดคลิปไว้อยู่เนี่ย
มันดันมาแล้วมันดัน
มันข้ามมาละ
ดูดิ
ทำไมมันแบบ
มีแต่ธนู
มาคนเดียวมันก็สู้ได้ทั้งแค่แล้วมั้งเนี่ย
เออว่ะ ดูดิ
มันไม่เข้า
แม่งมาสามสี่มาตี้เดียวเองนะเนี่ยเรานอนเกลื่อนเลย
เลือดมันสามสามล้านทั้งนั้นเลย
ใช่ ใช่เลือดสามล้านเราล้านหนึ่งหนี
โอ้ไม่ได้ที่สองสมรภูมิโบราณเลยนะพี่
เออ
ไม่ธรรมดาแหละ
ปล่อยให้เราเกิดไหมเนี่ย
ยังไงเราได้ตกที่ต่อตามเป้าแล้วล่ะ
ไงเราก็ได้ที่สองนะ
ที่สองได้เข้ารอบไหมอะ
ไม่ได้
ได้เพชรไงพี่ได้เพชรเยอะเลย
เพชรเยอะไง
เออเอาเพชรไปซื้อไอ้นี่กัน
ชุบเฉย
ชีวิตโอ้นอน
โอเคโอเคปล่อยปล่อยปล่อยเลยครับ
นอนตายดีกว่าเนี่ย
มันมาแค่ตีสองตีเองนะเนี่ยมาเนี่ย
เออพลังมันเยอะไปว่ะ
อืม
มันไม่มีคนเล่นกับมันไง
เขาน่าจะปรับพลังให้ balance กันเนอะมันถึงจะสนุกเนอะระหว่างเซิร์ฟนี้เทพก็ครองหมดดิ นี่แน่โอ้ชีวิตวิ่งหนีวิ่งหนีโอ้ยธนูยิงทีเดียวอ่ะโดนธนูยิงทีเดียวคือตายเลยอ่ะไม่ยอมวิ่งแล้วไม่ยอมไม่ยอมวิ่ง
บนบนแท่นอีประมาณยี่สิบกว่าตัว
ให้หนูมันก็ติ๊ก
มันปล่อยผีไล่วุฒด้วย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้มันเป็นภาษาจีนเหรอ
โอ้ยชีวิต
อะไรอ่ะหรือเป้ยอะไรเนี่ย เจ้ายุ่น
โอ้มันทับเกิดแล้ว
มันพิมพ์อ่ะ
ดูออกไปไม่ได้เลยพี่ เกิดปุ๊บตายปั๊บเลย
เหรอ
มันมาทับแล้วไงมันมาทับเราละ
ตัวแฝงนี่
อวยเนาะเอาโดนเฟีย
แต่มันก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้เล่นโหดร้ายเหมือนไอ้แกนั้นนะ
มันมานิดเดียว
เจออาทิมิป่ะลุงเจปะเนี่ย
มันมา มันมา
ให้ว่าไปพวกเรากระจัดกระจายกันอยู่เหมือนกันนะนะ
มาสองตีปะ
ใส่ชุดอะไรวะ
เกิด เกิดแล้วก็ตายอ่ะ
เหลืออีกนาทีครึ่งครับ
เออ
เอามาวิ่งเล่นข้างนอกนี่เร็ว
ไปไม่ได้ดิ
เกิดแล้วออกมาวิ่งเลย
ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ไม่ได้
ออกได้แล้ว ออกได้แล้ว วิ่งไปรอบ
ออกมาเลยครับออกมาวิ่งเล่นเลย
ๆมีขึ้นด้านนู้นได้ปะวะ
ไปพี่ก้อย
พี่วนไปนู่นละ
เอ้าพี่ไม่ทัน
วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง
อุ้ยแม่งยืนดักอยู่ว่ะ
โอ้ตันตายเลย
เฮ้ยมันยืนดักทางขึ้นอยู่สองตัว
เมื่อไหร่มันจะจบวะเนี่ย
วิ่งไปวิ่งวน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  นี่ฝ่าวงล้อมแล้วก็วิ่งลง ตาย
ตรงบันได
อ่า เออวิ่งวนเหรอ
ทุกบันไดเลย
อืม เฮ้ยวนไปวนวิ่งเป็นวงกลม
พี่ออกได้แล้วเว้ย
ออกได้ไหมออกได้ไหม เดี๋ยวดูดีออกได้ป่าวะ โหเฮ้ย ไม่ได้ว่ะเกิดแล้วตายเลยอ่ะมันนัวอยู่ ไม่น่ารอดอ่ะ
พี่วิ่งไปไม่ถึงวงกลมอ่ะเบสมันแบบ ไอ้สตาร์ทปัดทีเดียวแม่งตายเลยอ่ะ
เออพี่เกิดไม่ได้อะเกิดพร้อมกัน
เกิดพร้อมกันตายพร้อมกัน แล้ว
จบโอ้ย โหอยากจะ
โอ้ได้ตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบ
อยากเข้าถึงรอบที่มันวิ่งชิงธงอ่ะสนุกนะ
ฆ่าใครตายเจ็ดคนวะเนี่ย